คืออะไรไม่รู้สูงชิบหายเลยทุกคนดูดิ อ๋อถ้าผมคืนน่าจะสะกิดแย่เลย ขนาดเมื่อกี้เขายังสะกิดเลย นู่นทำเสือ <laughs> เดี๋ยวจะลองไปสนุกอะไรต่อเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะฮะทุกคน อุ้ยน่ารักอ่ะ เขารู้ด้วยนะทุกคน เนี่ยเขาเขาพูดกับผมด้วยอะทุกคนเออ โอ้ยตัวนี้ก็ตัวหนึ่งทุกคนใหญ่มากเลย น้องเขาสวยมากทุกคนนะ ผมจะขึ้นตัวเนี้ยทุกคน โทรศัพท์เอาขึ้นไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ในข้างล่างนะทุกคนเดี๋ยวลองไปดูผมกันเลยนะฮะทุกคน สบายดีทุกคนตอนนี้ผมก็จะขึ้นคนเดียวนะดูว่าความสูงมันเป็นประมาณไหนเดี๋ยว โอเคตอนนี้ผมก็นั่งเบอร์เบอร์แปด ผมนั่งคนเดียวไม่มีใครอะทุกคนดูว่าความสูงมันจะ แบบใดไม่ว่าผมเห็นใน TikTok ว่าเขาขึ้นน่ากลัวมากดูว่าความสูงมันจะประมาณเท่าไหร่อุ้ยทุกคนมันจะค่อมพร้อมแล้วทุกคน คิดว่ามันค่อมโว้ยเนี่ยมันกิ้งไปกิ้งมาแบบนี้โอ้ยมันค่อมแน่นอนพี่อุ้ยมันจะค่อมพร้อม ทุกคนทุกคนเห็นไหมเนี่ยทุกคน โอ้ยประมาณนี้นะทุกคนผมนั่งคนเดียวไม่มีใครอะเพราะว่ามันเป็นสวนสนุกแบบบางคนก็ไปต่าง ต่างที่เนาะทุกคนมันดูดิมันเหมือนอาจจะคอมเลยนั่ง สูงมากทุกคนดูดิ มันเหมือนอาจจะค่อมเออ ประมาณนี้แหละทุกคน แหมประมาณนี้ ดูข้างล่างก็เหมือนเปรียบเหมือนว่ามดเล็กๆตัวหนึ่งอะ สูงมากถ้าใครใครเป็นคนกลัวนี่ ถือว่าหล่นเลยนะทุกคน ผมเตือนเลยนะใครเป็นคนกลัวนี่เขาตกหล่นแน่ <laughs> สนุกมากทุกคน คนที่ชอบว่าสนุกมันก็สนุกนะ ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็หมดเวลาสนุกแล้วสิ สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็หมดเวลาสนุก โอ้ทุกคนสูงมากเลยแบบ ใจมันเฟียวมากเลย สนุกมากที่ตายเลยกลัวมันก็กลัวเออถ้าคนกลัวเนี่ยก็ตกแน่เลยเนี่ยเออผมก็ประมาณนี้ ประมาณนี้เลยทุกคนเดี๋ยวไปสนุกกันต่อนะทุกคนไปสนุกเครื่องใหม่กันต่อนะทุกคนดูว่าจะเป็นเครื่องอะไร <laughs> ไปดูพร้อมกันเลยทุกคน